กรุณาอย่าเข้าใจผิด Beach kk นะคะ บีก็กินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ มีเพื่อนอาจจะอยากรู้ว่าบีดน่ะ บีดทานอาหารสายๆแล้วบีดคงจะแบบดื่มกาแฟดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดที่ว่าบีต้อง ดื่มกาแฟนะคะ บีจะบอกเพื่อนๆว่านี่คือนมที่บีดดื่มอยู่ประจำนะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ บีจะมาชงให้เพื่อนๆดูว่า ขนาดที่บีใส่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ต่อแก้วนี้แก้วนี้บีไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่นะ <laughs> แก้วขนาดนี้ค่ะ อันนี้คือแก้วชงนมของบีเพราะเขาจะมีความหนามากแล้วก็มีหูจับ บีก็เลยต้องใช้แก้วนี้ค่ะ เพราะว่าบีจะร้อนมือนะคะ บีจะดื่มนมแบบนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่ในแก้วอ่ะก็คือแบบนมแบบนี้แล้วก็มีนมกรอบจะมีนมแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีนมแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ของเนสเล่นะคะ เดี๋ยวบีจะเปิดให้ดูนะคะ ก็จะเป็นฟอยล์แบบนี้ บีกำลังจะสั่งอีกค่ะ บีจำไม่ได้เท่าไหร่600กว่าบาทหรือยังไงนี่แหละ กระป๋องนึงเนี่ยนะคะ จำไม่ได้ค่ะ บีก็จะดื่มนมแบบนี้แล้วก็จะมีนมแบบนี้ค่ะ ก็จะเทใส่แก้วเนี้ยค่ะ ที่เห็นนั่งนั่งดื่มที่บอกว่าบีอาหารเช้าของบีนี่บีไม่ได้ฉีกฟอยล์ออกเพราะว่า บีจะเอาฟอยล์เขาสำหรับเอาวางช้อนของบีข้างบนนะคะ เวลาบีตักเสร็จเนาะ เดี๋ยวบีจะตักให้ดูแก้วนี้ ใช้ทั้งหมด ประมาณ7ช้อนนะคะ7ช้อนอย่างเงี้ยกันเพื่อนค่ะ เนี่ย หนึ่งบางทีก็พูนบางทีก็ไม่พูนนะ2 3 4 5 6ขออภัยนะคะ กล้องไปทางหนึ่งมือไปทางหนึ่ง บางทีแบบอยู่ที่มือบีดนะคะ เพราะว่า <laughs> มือบีดตักไม่ถนัดเนาะ7ประมาณ7ช้อนเนี้ยค่ะ เนี่ยจะเอาช้อนวางแบบนี้ คือที่วางช้อน <laughs> ที่ไม่ดึงฟอยล์ออกประมาณครึ่งแก้วนี้เลย แล้วบีก็จะกดน้ำใส่ค่ะ น้ำที่กดใส่นี่ก็จะเป็นน้ำ อันนี้คือน้ำบีดยังร้อนอยู่นะคะเห็นไหม บีจะไม่ใส่น้ำร้อนทั้งหมดนะคะ อันนี้คือขวดน้ำดื่มบีเปิดฝาไว้แล้ว บีจะเอาน้ำดื่มนะคะ นี่ค่ะ ต้องใช้น้ำที่อุ่นๆนะคะ ไม่ใช้น้ำร้อนนะคะ เพราะอันนี้บีเพิ่งเสียบน้ำร้อนไว้ ป้องไปทางหนึ่งคนไปทางหนึ่ง เพราะว่าเขาจะมี สารอาหารบางชนิดที่ถ้าเขาโดนน้ำร้อน สารที่มีประโยชน์ในนมก็จะลดลงค่ะเพื่อนๆค่ะ จะไม่มีประโยชน์ในร่างกายของเราใช่ไหมคะประมาณนั้นแหละ <laughs> อันนี้น้ำนี่ไม่ใช่น้ำเย็นน้ำปกตินะคะ เราจับดูข้างแก้วว่าอุ่นนะโอเค เราก็จะคนคนเนี่ยค่ะ บีจะดื่มประมาณแก้วอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จะดื่มทั้งเช้าทั้งเย็น นมอุ่นๆตอนเช้าแก้วหนึ่งตอนเย็นแก้วหนึ่งเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นบีดเนี่ยกินโกโก้ เห็นบีดกินแบบนั้นบีเห็นบี <laughs> บอกว่าบีไม่ Beach kk นี่กินอาหาร junk food กินอาหารขยะจังเลยอ่ะไม่ใช่ทั้งหมดนะเพื่อนค่ะอย่าเข้าใจผิดกรุณาอย่าเข้าใจผิด Beach kk นะคะ บีก็กินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่นะ <laughs> ค่ะคลิปนี้นะคะสั้นๆนะเพื่อนค่ะแค่นี้นะคะ มาชงนมให้ดูค่ะว่าบีดกินนมอะไรนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ